สาวเกาหลีคนนี้เธอได้เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยและเธออยากที่จะลิ้มลองอาหารข้างทางของประเทศไทยดูว่ามันจะมีรสชาติเป็นอย่างไรโดยในคลิปนี้เธอจะพูดถึงประเทศไทยว่าอย่างไรกันบ้างนั้นก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องอย่าดูนานด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ด้วยนะครับหากพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยโดยเปิดคลิปมาเธอก็บอกว่าเมื่อมาถึงที่ประเทศไทยแล้วชาวเกาหลีลหลายคนก็คงจะต้องนึกถึงอาหารข้างทางของประเทศไทยโดยเธอบอกว่าอาหารข้างทางของประเทศไทยมีรสชาติที่อร่อยมากๆแล้วเธอก็บอกอีกว่าอาหารข้างทางของประเทศไทยคล้ายๆกับย่านยองดงของเกาหลีเลย โดยร้านแรกที่เธอเจอก็คือร้านผลไม้ซึ่งเธอบอกว่าหน้าตามันดูน่ากินสุดๆเธอจึงได้ลองซื้อแตงโมงมากินดูและต้องบอกว่ามันสดชื่นมากๆและก็อร่อยมากๆด้วยและเธอยังได้ซื้อชมพู่เพิ่มอีกด้วยและเธอก็บอกว่ามันดูน่ากินสุดๆไปเลยหลังจากนั้นเธอก็ได้เดินไปเจอกับร้านไก่ทอดหาดใหญ่และเธอก็ได้ลองซื้อมากินดู แล้วเธอก็บอกว่ามันอร่อยมากๆถ้ามาขายที่เกาหลีน่าจะขายดีมากๆเลยและหลังจากนั้นเธอก็ได้ไปเจอกับร้านของทอดต่างๆอย่างเช่นติ่มซำและหักเกาเธอจึงได้สั่งมาลองกินที่หน้าร้านหลังจากที่เธอได้ลองกินแล้วเธอก็บอกว่ามันอร่อยมากๆแถมรสชาติก็ยังอร่อยกว่าของเกาหลีอีกด้วยเธอยังชมอีกด้วยว่า คนไทยทุกคนที่นี่ทำอาหารเก่งกันมากๆเลยและเธอก็ยังได้ลองกินซาลาเปาของประเทศไทยและมันก็อร่อยสุดๆไปเลยน่าทึ่งจริงๆอาหารประเทศไทยรสชาติเข้มข้นสุดๆไปเลยหลังจากที่เธอกินเสร็จเธอก็ได้จ่ายเงินไปประมาณ180บาทหรือประมาณ6,800วอนและหลังจากที่เธอจ่ายเงินเสร็จไม่นานเธอก็ได้พบเห็นร้านขนมหวาน เธอรู้สึกตื่นเต้นมากๆที่ได้เห็นมันโดยสิ่งแรกที่เธอได้ซื้อก็คือขนมเบื้องเธอบอกว่าตัวครีมของขนมเบื้องเหมือนกับมัชเมลโล่เลยมันอร่อยจริงๆแล้วหลังจากนั้นก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาถามเธอว่าเธอสนใจที่จะไปกินข้าวซอยที่ร้านของเขาหรือเปล่า โดยเธอบอกว่าเธอตั้งใจที่จะไปร้านข้าวซอยของเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้วหลังจากนั้นเธอจึงได้เดินเข้าไปในร้านข้าวซอยของชายคนนั้นและได้ลองสั่งข้าวซอยมากินดูพร้อมกับชาไทยตัวเธอบอกว่าเธอชอบสีส,สดของชาไทยจริงๆหลังจากที่เธอได้ลองกินชาไทยเธอก็ต้องบอกว่ามันอร่อยมากๆและกลิ่นของมันก็หอมมากๆต่างจากของที่เกาหลี แล้วเธอก็ได้ลองกินข้าวซอยแล้วเธอก็ต้องบอกว่ามันอร่อยมากจริงๆมันมีทั้งความเปรี้ยวมีทั้งความเค็มและมีรสสัมผัสที่คิมครีมนัวนัวและเธอยังได้เห็นผู้คนที่ยืนต่อแถวในร้านร้านนี้ด้วยว่ามีคนต่อแถวยาวมากนี่น่าจะเป็นร้านที่นิยมในหมู่วัยรุ่นไทยเธอแทบไม่เห็นคนต่างชาติในร้านนี้เลยหลังจากที่เธอกินเสร็จแล้วเธอก็ได้สั่งไอศครีมชาเขียวมากิน แล้วมันก็อร่อยมากๆและเธอยังได้ถ่ายรูปกับเจ้าของร้านเธอบอกว่าคนที่นี่นิสัยดีจริงๆและหลังจากนั้นเธอก็ได้เดินไปที่หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งเพื่อที่จะได้ไปซื้อไก่ปิ้งที่หน้าโรงเรียนเธอรู้สึกว่าเนื้อไก่ที่เธอกินให้ความรู้สึกเหมือนต๊อกคันบีเลย เธอก็ได้เดินไปกินไปและเธอก็บอกว่ามันอร่อยจริงๆนะเนี่ยและหลังจากนั้นเธอก็ได้ไปกินไก่ย่างด้วยและเธอก็ได้เข้าแวะร้านสะดวกซื้อแถวนั้นตัวเธอบอกว่าร้านสะดวกซื้อแถวนี้ดูเป็นสไตล์ท้องถิ่นสุดๆไปเลยเมื่อเธอออกจากร้านสะดวกซื้อแล้วเธอจึงได้มองหาร้านส้มตำเพราะเธอบอกว่าเธอยังไม่เคยกินส้มตำเลยสักครั้ง และเธอจึงบังเอิญไปเจอกับร้านส้มตำที่ดูเอาหน้าอร่อยตรงหน้าของเธอเธอจึงรู้สึกตื่นเต้นมาก,มากๆเมื่อได้เจอกับร้านส้มตำและเธอจึงได้เดินเข้าไปในร้านส้มตำแต่เธอต้องสะดุดตาก,กับเมนูคอหมูย่างที่ดูน่าอร่อยนี้เธอจึงได้ลองสั่งเมนูคอหมูย่างและส้มตำไปนั่งกินภายในร้านเมื่อเธอได้ลองกินคอหมูย่างเข้าไปเธอถึงกับต้องตกใจในรสชาติ พราะเธอบอกว่าข้อหมูย่างที่นี่มันอร่อยกลมกล่อมมากๆแถมยังอร่อยมากกว่าข้อหมูย่างที่เกาหลีอีกด้วยไม่คิดเลยว่าอาหารที่นี่มันจะอร่อยไปหมดทุกอย่างเลยและยังชมอีกด้วยว่าน้ำจิ้มรสเด็ดสุดๆไปเลยแล้วเธอก็ยังบอกว่ากินแล้วมันรู้สึกหอมมากๆจนทำให้เธอหิวขึ้นมาเลยทันทีแต่ยังมีอีกเมนูหนึ่งนั่นก็คือส้มตำ ที่เธอเฝ้ารอคอยว่าจะได้กินมาสักครั้งในชีวิตและครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกของเธอที่จะได้กินส้มตำและเธอก็ได้พูดอีกว่าไม่รู้ว่ามันจะเผ็ดไหมและจะถูกปากของเธอหรือเปล่าหลังจากที่เธอได้ลองชิมดูแล้วเธอก็ต้องบอกว่ารสชาติมันออกเปรี้ยวๆคล้ายกับสลัดไม่เผ็ดมากเหมือนที่เธอคิดเอาไว้แต่รสชาติถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวแต่เธอรู้สึกว่า คอหมูย่างนั้นอร่อยกว่าส้มตำแต่เธอก็กินส้มตำแล้วก็รู้สึกสดชื่นและอร่อยดีและเธอยังบอกอีกว่าสำหรับคนที่ไม่ชอบเครื่องเทศมันก็อร่อยพอที่จะถูกปากชาวเกาหลีใต้ได้โดยเธอบอกว่ามันเป็นการกินส้มตำที่ดีที่สุดในชีวิตของเธอเลยหลังจากที่เธอกินเสร็จแล้วเธอก็ได้เดินออกไปจากร้านส้มตำ และเดินต่อไปเรื่อยๆจนไปถึงร้านอาหารตามสั่งเธอจึงได้ลองดูว่ามันมีเมนูอาหารอะไรบ้างแต่สิ่งที่เธอเห็นก็คือแม่ค้ากำลังทำเมนูอาหารเกาหลีซึ่งนั่นก็คือเมนูชับแชและเธอรู้สึกแปลกใจมากและก็ทึ่งมากๆเธอจึงบอกว่าชับแชน่าจะเป็นเมนูที่คนไทยชอบมากที่สุดแต่หลังจากที่ได้ถามแม่ค้าแล้ว แม่ค้าก็ได้บอกกับเธอว่าจริงๆแล้วมันเป็นของที่ซื้อมาจากเซเว่นเธอเพียงแค่อุ่นให้ลูกค้าเพียงเท่านั้นในเมนูร้านอาหารของเธอไม่มีเมนูชับแชร์หลังจากที่เธอรู้ความจริงเธอถึงกับหัวเราะแล้วเธอจึงได้ลองอ่านเมนูดูว่ามีเมนูอะไรบ้างและเธอก็ได้ลองสั่งผัดกะเพราหมูสับและแม่ค้าก็ได้บอกกับเธอว่าในบรรดาอาหารตามสั่งสิ่งที่คนเกาหลีชอบมากที่สุด ก็คือผัดกะเพราเนี่ยแหละและหลังจากที่เธอได้ลองกินผัดกะเพราหมูสับเธอก็ต้องบอกว่ารสชาติของมันอร่อยเหมือนที่แม่ค้าบอกจริงๆไม่ผิดหวังเลยที่เป็นอาหารไทยที่คนเกาหลีชอบ หลังจากนั้นเธอก็ได้เดินไปเจอกับร้านโลตีแห่งหนึ่งเธอรู้สึกตื่นเต้นมากๆที่ได้เจอกับร้านโลตีที่เธอตามหามาตั้งนานเธอจึงได้ลองสั่งโลตีมากินเลยได้บอกว่ารสชาติของมันอร่อยมากๆและยอดเยี่ยมไปเลยเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวจบแต่เพียงเท่านี้ หากใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอย่าดูนานกันด้วยนะครับหากอยากจะติชมเรื่องไหนก็ขอให้คอมเมนต์กันเข้ามาสำหรับวันนี้ตัวของผมก็ต้องบอกว่าขอบคุณครับ